สำหรับพลโทอดุลบุญธรรมเจริญนะคะ ชื่อนี้ต้องออนโฟกัสให้ดีค่ะ เพราะมีการมองกันว่าการที่คุณอนุทินไปเทียบเชิญพลโทอดุลมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในแง่หนึ่งนั้นก็จะเป็นบุคคลที่เชื่อมประสานระหว่างรัฐบาลกระทรวงกลาโหมและกองทัพ ด้วยพลโทอดุลนั้นเป็นเตรียมทหารรุ่น 26 ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับแม่ทัพภาคที่ 2 คนปัจจุบันนั่นก็คือบิ๊กกุ้งพลโทบุญสินพาดกลาง ที่กำลังจะเกษียณในวันที่ 30 กันยายนนี้ และเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารรุ่น 26 กับพลเอกพนาแคล้วปอทุกผู้บัญชาการทหารบกที่จะเกษียณในเดือนกันยายนปี 2570 นอกจากนี้พลโทอดุลยังเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหาร 26 กับพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์รองแม่ทัพภาคที่ 2 ที่จะขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่ 2 คนต่อไปด้วยพลโทอดุลนะคะเติบโตมาจากพื้นที่ทางอีสานตอนใต้นะคะโดยเติบโตมาจากร.23 พัน.4 ค่ะซึ่งหน่วยนี้นะคะตั้งอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นอกจากนี้นะคะชื่อของพลโทอดุลนั้นยังเป็นเพื่อนร่วมรุ่นวปอ.รุ่น 61 กับคุณอนุทินชาญวีรกูลด้วย